กระแสตีกลับผู้บริหารคณะหมอลำวงดัง ที่ได้ออกมาติเตือนหรือว่าสั่งสอนแดนเซอร์ด้านหน้าเวที
ค่ะ
สั่งสอนกันสดๆแบบนี้เลยเหรอ
ค่ะ
พี่น้องคะ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำเสียงแตกได้เข้าไปชมคลิปคลิปนี้
อ่า คนแห่ดูนับล้าน แล้วทีนี้
อืม
อ่า มีช่องตอตอช่องหนึ่งเอาไปลง
อืม
อ่าแล้วทีนี้ทางวงหมอลำคณะวงนี้ก็คือแบบอยากให้เคารพ
อืม อืม อืม
อยากให้เขาลบคลิปออก เพราะว่ามันทำให้คนมาวิพากษ์วิจารณ์ทางวงให้เสื่อมเสีย เสียชื่อเสียง
อืม อืม เพราะอย่างที่บอกนะสาวกุ๊กคอมเมนต์มากกว่า
อ่า เพราะเขา
สองพัน กว่าคอมเมนต์เนี่ย
ใช่
ไปในทิศทางเดียวกันก็คือต่อว่าทางด้านผู้บริหาร
ก็คือต่อว่าใช่
อืม
ต่อหน้าผู้บริหารคนนี้ งั้นเราไปเปิดคลิปเสียงดีกว่าว่าต่อยังไง
อืม
ต่อว่ายังไงต่อว่าลูกน้องยังไงบนเวที
อืม อืม อ่ะค่ะ
ค่ะ
เราขอเปิดเป็นคลิปเสียงให้ได้ฟังกันนะคะพี่น้องคะ
หนูยืนอยู่ตรงกลองเนี่ยหนูนั่นแหละ มาหาแม่
อืม
มาหาแม่
อืม
มาให้สัมภาษณ์สิ มาให้สัมภาษณ์แป๊บนึง สวยนักเราอ่ะ มานี่ ชื่ออะไรคะ ข้าวปั้นค่ะ ข้าวปั้น อ๋ออ่าเวลาเลาะฟ้อนเวลารำอะแม่ว่าเหมือนโมโหใครมาสิบชาติอย่างนั้นแหละ ยิ้มเป็นไหมคะลูก ยิ้มนะพ่อแม่มองตลอดนะว่าพวกเราไม่ยิ้มเลยอ่ะ ประมาณนี้เลยอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ แม่ตาแม่ถึงหมดได้นี่เนี่ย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 เห็นหมดเลยเนี่ยอ่ะอ่ะใช่ มันต้องมีชีวิตชีวาสิ เห็นไหมแม่เนี่ย แม่พาทำหนึ่งมีชีวิตชีวา ยิ้มอย่างเดียวหนาวขนาดนี้เขาก็ยิ้มคอยสิอยากนอนไปแล้วก็ต้องยิ้ม เพราะว่าเรามาเรามาทำงานนะลูกหนูมาทำงานใช่ไหมโอเค มาทำงาน มาทำงานก็ต้องยิ้มเพราะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งมันบ่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง
แล้วเราก็น่าเสีย
ต้องมีชีวิตชีวา ต้องอย่างนี้ทุกงานนะอ่ะอย่างนี้ทุกงาน แม่จะไม่โพสต์
อืม
แม่ไม่โพสต์แต่แม่จะพูดตรงๆ
อืม
อืม
เดี๋ยวนะ แม่ขอเวลานอก
อืม
นี่ อันนี้ก็คือ
อ่าน้องอะไรคะเนี่ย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 
นี่ อันนี้ก็คือ ช่วงในการทำแสดงทำการแสดงอยู่อ่าเพิ่นจะขอใช่เพิ่นก็ขอหยุดแสดงก่อนแล้วก็ตักเตือนตักเตือนสดๆเรียกน้องออกมา
ในการแสดง อืม บนเวทีเลยอืม อืม เรียกน้องออกมาหน้าเวทีแล้วก็ได้ตักเตือนน้อง
ใช่ ตักเตือนน้องสดๆบนเวทีและก็เป็นแดนซ์ค่ะเป็นแดนเซอร์
อืม อืม
แล้วต่อต่อช่องนี้ก็เลยเอาไปลงว่าตักเตือนสดๆบนเวทีแดนซ์ในสถานการณ์นี้คุณจะทำยังไงอ่า
อืม
แล้วแฟนคลับหมอลำก็เลยเข้าไปคอมเมนต์มากกว่า สองพันหกร้อยกว่าอ่า
ร้อยแปดสิบหกคะแนนเอ้ยแปดสิบหกคอมเมนต์
แปดสิบหกคอมเมนต์แล้วก็แชร์ออกไปพันหกร้อยกว่าแชร์
อืม คนดูเป็นล้าน
แล้วคนดูประมาณล้านห้าค่ะ
อืม
อ่าแล้วทีนี้คอมเมนต์นี้ที่บอกว่าไปทางเดียวกันก็คือเขาต่อว่าผู้บริหารนิบอกว่านิสัยไม่ดีไม่มีความเป็นผู้ใหญ่เมตตาเด็กผิดก็ว่าไปตามผิดอะไรไม่ดีก็สอนได้แต่ไม่ควรมาพูดออกสื่อหรือต่อหน้าคนเยอะๆแบบนี้
อืม อืม อืม
ก็ไปสอนหลังเลิกงานอะไรก็ว่าไปสิเอออายแทนเลย
อืม อืม
ล่าสุดเขาบอกว่าน้องขอลาออกจากวงแล้วครับ
อ่ามีหลายคอมเมนต์นะคะ บอกว่า
อืม
น้องเนี่ยก็อับอาย
อาย
อ่าก็ไม่ไหวก็ขอลาออกจากวง อันนี้เป็นทางด้านคอมเมนต์ส่วนความจริงนั้นเราก็ไม่รู้ว่าความจริงเป็นยังไงเนาะ
อืม
คอมเมนต์บอกว่าน้องเนี่ยลาออกไปแล้วอืม
อืม บางคนก็บอกว่าพูดตรงๆมันบ่ได้เด้อหัวหน้าเออหมอลำมิติใหม่ครับคือบ่เคยเห็นว่าซั่น
อืม อืม
อ่าแล้ว
อืมอืม อืม
น้องคนนั้นก็เข้ามาตอบ บอกว่ากะดุกรุณาลบด้วยค่ะ
อืม อืม
หนูเองค่ะชื่อข้าวปั้น
อืม
คนเขาเสียหายนะ
อ
อ่า
ื
ก็คือเขาน้องน่ะก็คือบ่อยากให้เอาคลิปนี้มาลงเพราะว่า
ม เหมือนกัน
เพราะเออคือกันเพราะว่าน้องนั่นก็เป็นคนเสียหายในคลิปนั้น
อืม อืม อืมอืมอืม
อืมแล้วก็มีคนถามว่าหนูออกมายังอย่าไปอยู่กับผู้นำแบบนี้ถ้าเราจะผิดก็ไม่ควรทำแบบนี้
อืม อื
ใช่เห็นด้วย
ม อืม
ยังคิดอยู่ว่าทำไมไม่ไปคุยน้องเรียกน้องไปตักเตือนหลังเวทีแบบนี้มันไม่โอเคบางคนก็บอกว่าพยายามทำไมทำให้น้องอับอายเหมือนไม่ให้โอกาสน้องเลยถ้าคนอื่นเขาเห็น
อืม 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 อืม
อ่าเห็นที่อื่นหรือไปสมัครงานที่อื่นเขาก็จะจำได้ว่าน้องเป็นอย่างนี้มันก็จะยากต่อการทำงานที่ใหม่ด้วยเนาะ
อืม อื ม อืม
อ่า
คืออย่างนี้พี่น้องขา ถ้าเราไม่รู้เนาะว่าอันเนี้ยคือเป็นคอนเทนต์ไหม
อืม อืม อ่า
หรือว่าจะเป็นคอนเทนต์หน้าเวที แต่ถ้าสมมติว่าเป็นการตักเตือนจริงๆ
อ่า
เราก็มองว่าผู้บริหารควรเนาะพาน้องๆเนี่ยไปตักเตือนกันหลังเวทีคุยกันหลังีเวที
อืม หลังเวท
ไม่ควรแบบไม่ควรไม่ใช่ไม่อยากให้
ค่ะ ค่ะ
มาตักเตือนหน้าเวทีแบบนี้อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าหนึ่งเนาะน้องเขาก็อับอาย
ใช
อื่มมีอะไรนะคะ เรื่องเรื่องการทำงานเนาะเราคุยกันหลังบ้านจะดีกว่าเออดีกว่าเอามาคุยแบบนี้เนี่ย
ประชุมหลังบ้าน อืม
เอฟซี
ค่ะ
เขาก็เอ่อหลายๆคนก็คอมเมนต์แบบว่าให้แสดงความคิดเห็นนะว่าเออเอาไปคุยกันหลังเวทีดีกว่าไปประชุม
อ่า อืมใช
เอ่ อคนในองค์กรดีกว่าอย่ามาแบบนี้เลย
อ่า ใช่ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ตักเตือนหลังเวทีก็ได้
อืม
เอาเขามาประจานได้อย่างไร
อืม
อ่าเหมือนเรียกมาตบหน้าต่อหน้าคนดูเป็นร้อยๆอ่าแล้วคนเขาก็บอกว่าคนแบบนี้เนาะยายคนตั้งเยอะทำไมทำให้น้องอาย หักหน้าเด็กด้วยนี่ ตักเตือนหลังเวทีดีไหม แต่ทางเพจหมอลำก็เลยอ่าคงเห็นว่ามีตอตอช่องนี้เอาไปลงก็เลยออกมาแชร์
อื
มาแชร์ตอตอด้วยตอตอช่องนั้นด้วย บอกว่าช่องตอตอช่องนี้ชอบตัดเรื่องดราม่าไปลง สร้างความเข้าใจผิดให้กับคนดู และไม่พิจารณาหลายรอบหลายคลิปแล้วนะ อ่าทางเพจหมอลำเพจนี้เขาก็บอกว่าไปกดรายงานช่องต่อต่อช่องนี้ ชอบสร้างความเข้าใจผิดให้กับวงตลอด นี่ เออ ทุกคนอ่าเขาก็มาคอมเมนต์แฟนคลับเพิ่นก็มาคอมเมนต์ประมาณหาคน เออ หาคนก็บอกว่าเขาสั่งยอดวิวตี คนที่ไม่รู้เขาก็รู้หมดแล้วมันจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบโดยพิจารควรพิจารณานี่แหละค่ะพี่น้องอ่าแต่ทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อยากให้หัวหน้าวงอ่ะ
อืม
เรียกน้องไปตักเตือนหลังเวที
ใช่
จะดีกว่า
ใช่จะดีกว่า
น้องจะได้ไม่อับอาย
ใช่ถ้าเป็นตัวเราเองเนาะเราก็เรื่องหลังบ้านแบบบางทีเรามีเรื่องเล็กๆน้อยๆเรา มันก็ไม่ถึงกับใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตเรื่องการทำโดยเฉพาะเรื่องการทำงานค่ะ เราควรคุยกันหลังบ้าน ไม่ควรมาให้เอ่อ เอฟ ซี แฟนคลับหน้าเวทีเราเห็น
เห็น
แบบนี้ คนเขาก็จะมองเรานั่นแหละ
อ่า
อืมมันก็เป็นภาพสะท้อน
เออ
ไปหาตัวผู้บริหารเอง ถ้าสมมติว่าตักเตือนน้องจริง ๆ แบบนั้นไม่ใช่คอนเทนต์นะ
ใช่ สุดท้ายแล้ว ทุกคนเขาเห็นใจน้องได้บ่านี่
ใช่เห็นใจน้อง
เห็นใจน้องคนนี้ที่โดนด่าโดนประจานต่อหน้าทุกคน
อืม
น่าจะทั่วประเทศแหละถ้าเขาเห็นคลิปนี้เพราะว่าคนคนเข้าไปดูล้านห้า
ใช่แฟนหมอลำเข้าไปดูเยอะมาก
ใช่แฟนหมอลำเข้าไปดูล้านห้ายิ่งหมอลำคณะนี้ออกมาแชร์ คนก็ยิ่งกดเข้าไปดูเยอะ
เยอะใช่ มีคนคอมเมนต์ด้วยนะว่าไม่เคยเจอคณะหมอลำวงไหนที่ทำแบบนี้
อืม
อืมมันก็ไม่มีจริง ๆ นั่นแหละค่ะ หลายๆคนก็บอกว่าอ่าทางด้านวุฒิภาวะของความเป็นผู้บริหาร อืมอ่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องใหญ่เรื่องโตก็ไม่ควรเอามาเปิดเผยหน้าเวทีแบบนี้ ควรเก็บไว้หลังเวที เอามามอบความสุขความสนุกอืมให้กับ
อ่า
เอฟ ซี แฟนคลับหน้าเวทีจะดีกว่า
อันนั้นมัน อันนั้นมันทำให้แฟนคลับหน้าเวทีต้องตึงเครียดไปด้วย
ใช่ไม่จอย
ไม่จอยบ่มวนไปนํแบบว่าเสียอารมณ์ไปเลยเบิดอารมณ์ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่ะนี่แหละค่ะเฮาก็มาเว้าข่าวสู่พี่น้องฟังนี่แหละ
อืมถ้าใครอยากดูคลิป
อืม
เต็มๆเนาะก็สามารถไปไล่หาดูได้ในช่องตัวต่อนะคะพี่น้องค่ะ
ช่องต่อต่อที่เขาเขียนว่า ตักเตือนสดๆบนเวทีแดนซ์นี่ก็จะเห็นเลย
อืม
เออว่าเขาอันนี้วงไหนเออพูดยังไงว่ายังไงคนไหนเป็นคนเจอแต่เราไม่ขอเปิดหน้าดีกว่า
อืม พูดยังไง เออ
เพราะว่าไม่อยากให้น้องเขาเสียหายไปมากกว่านี้เนาะเขาอายไปมากกว่านี้ค่ะพี่น้อง
จ้ะ โอเคค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องแดนเซอร์คนนั้นด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์
อืมบทเรียนด้วยแหละ บทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ด้วยแหละ
อืม
อ่า
อ่ะมือนี้เราสองคนนะคะสาวไอใจมักหมอลำกับ
สาวกุ๊กเขมราฐ
ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้
ค่ะ
สำหรับมือนี้สวัสดีค่ะ